ขนำไร่นะนิคมซอย13เป็นงานระบบหอพักนะลูกค้าแจ้งว่าดูไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ โดย มือ YouTube มือฉมัง นักเขมราช นะให้การสนับสนุน สวัสดีครับผม จานไหนนอ
อันนี้แหละค่ะ
เป็นยังไงเจ๊
เขาเพิ่งทำหลังคาไป
โอ
ทีเนี้ยมันน่าจะแบบขยื่น
้ ทำหลังคาก็ไปโดนเลยสิ
ไม่แน่ใจเนาะ
วันนี้ถ่ายคลิปเพื่อส่งงานนะครับผม โอ้โหชนเลยไหมครับเนี่ย ชนเลยห้ามเทาะแกะบันได ครับ คือยกขึ้นอย่างนี้เหรอครับหรือว่าเอาไป
ครอบ
อ๋อครอบเฉยๆ
หลังคา ค่ะ คือครอบหลังคาเก่าไว้
ครอบหลังคาครอบหลังคาเก่า เจ๊มีขวดน้ำขนาด 1.5 ไหมครับผมเห็นไหมครับหมวกมันแตก หมวกมันแตกผมไม่แน่ใจว่าน้ำเข้าหรือยังนะเห็นไหมครับหมวกข้างบนพวกนี้โดนน้ำไม่ได้นะครับ ลูกค้าที่กำลังดูอยู่ก็สามารถ เช็คบนจานของตัวเองได้นะครับถ้าเห็นว่าหมวกแตกรีบ เอาขวดน้ำขนาด 1.5 นะครับไปสวมปิดได้เลยป้องกันน้ำเข้านะครับ ถ้าหมวกนี้ผมจะขายอยู่ที่300ถ้าใช้ขวดน้ำนี่ฟรีไม่เสียตังค์ แล้วแต่เจ๊จะเมตตาผมก็ได้นะไม่ว่ากันไม่โกรธกัน หามาฟังนี่เลยหามาฟังนี่เขาต้องอยู่ข้างหลังจาน การจูนจานเราต้องอยู่ข้างหลัง อ่ะ ได้ก็ได้โตเทสของโตเลยเอาเซินเครื่องมือ อ่ะจัดเต็มอ่ะขึ้นสูงไปอีกหน่อยนึงก็ได้ สูงให้มันขอบนั่นเลย แต่อย่าไปสน